ครับเราอยู่ในเกม minecraft นะครับ แต่หน้าจอมันดำมากอะ แป๊บนึงนะ อะไรมาใบ
ด้วยล่ะ
มึงนี่ มัน
จะตายจะตายแล้วตายหลายรอบมาก
ไม่มันเข้า minecraft ไม่ได้ เนี่ยตอนนี้ก็ ไม่อยู่ในเกม minecraft นะครับ
นี่ดูมันขี้โกง
ตรงเนี้ยโอ้ย นี่คือแบบ minecraft ที่ผมไม่
ดูหยองหยอง
ตายหลายรอบอะ ทำอะไรแบบนั้นเฮ้ยทำอะไรลงมา
ผมน่าจะกลัวจะดีขี้โกง
แล้วก็ตาย มันก็ไปคนแรกเลย ยอตะเพนเยา เห็นด่านแรกที่ผมก็ไม่ไหวละ ไม่ได้ลาวะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะไอ้โอ้ย
ตองขี้โกงได้แล้ว
อ๋อ
สุดท้ายก็ขี้โกงได้โชคดีแล้วพวกเรา รับรอง
โอมา
ไม่ลง
เฮ้ยโอมเฮ้ย เย่ชนะแล้ว
ใช่ชนะแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอมโอมเล่นจริงเอาเล่นจริง
<laughs> ก็เราชนะแล้วจริงๆชนะแล้ว
ยัง ไม่เอายังไม่เล่นเลย เอาขึ้นยังไงอะ
เฮ้ย
โอ้ย โอมเล่นโคเดะ
ไม่ช่วย มันจะเอามันจะไปเอาไม้
น้องขึ้นไม่ได้แล้วด้วย
ใช่
พี่ว่ายอมเข้าตัวตายดีกว่าพี่
บ๊ายบาย
ว่าจะให้เข้าเซิร์ฟไป จะตายแล้วโอ้
แต่ที่มาตัดไม้กับโอม
yes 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 ตายแล้วตายแล้ว โอ้ ตาย ตายไปไว้สิ อยากตาย เอื้อ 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 ก็ไปแล้วเย้ นอน
เอ้ย
ผมลืมบอกเลยเดี๋ยวมันมีเด็กนอน โอเคฮะแล้วก็มีคนเดียวแล้ว อีกสักหน่อยก็น่าไม่ผิดนะ โอ้ยเสียว
อ้า
เฮ้ยเย่รอดแล้วรอดแล้ว
อ้า ตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมา
โงเบง
โอ้มาแล้วเหรอเย่เฮ้ย
นอนนะ
ดาบ
ก็กระดาบอม
เอ้าพี่ว่าจะเก็บดาบไพ่ซะหน่อย
เอาก็เก็บดิ
ไม่เก็บอะรอองค์ดีกว่า
อะไรนอนนะ
นอนแล้วเหรอ
อืม
พี่ยังไม่นอน ไหนๆก็มาถึงไหนแล้วพี่โอ้ยพี่ย้อนกลับไปให้เหนื่อยทำไม เฮ้ย
ต้องตาย
เอ้าตกอ๋อ
นั่นน่ะอ้า
ตอนแรกผมก็แบบผมลืมดาบ ผมลืมดาบ
เลือดด้วย
เฮ้ยมันเกิดข้างล่างนอนเถอะพี่ว่านอนเลยอะ
ก็ได้
เดี๋ยวพี่ก็ตาย
นั่นไหนอีกนะ
นอนคอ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 
กอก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  กอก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  โอเคก็ตาย
ตอนนั้นน่าจะตายแล้วเนี่ย
เออตายแล้วหลายครั้งมาก ทำไมด่านสุดโหดโหดตรงนี้ เนี่ยอาจจะก็ตาย
โอ้ยตีตายง่ายสุดเลยอะโอ้แบบ
ตายแล้วเนี่ย
โอ้ย ไม่เด้อไม่เด้อเออ
ตายในแล้วว่ะ แล้วทำไมกดข้างล่างอ่ะ
เหมือนกัน นอนยังกับข้างบนอยู่เลยอะ
อืม
ทั้งมัน
เฮ้ย
อ่ะโอมเต้นมาแล้ว
ตาย
อ้อ
แต่น่ะ
นี่เราอ่อนกันมากเลย
เอ้ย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 อ้า เดี๋ยวจะเป็นยาว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไม่ยอมแล้วก็ตาย
คลิปผมออกทุกวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
จะแพ้ไม่ละ
ว้า แอปเปิลลีไฟคาย
อันนี้วันจันทร์นะพี่อ๋องอันนี้วันจันทร์นะ
ครับวันจันทร์ผมก็ออกผมลืมบอก จันทร์ก็ออกนะครับ
โอเค ได้แล้วอยากได้เกิดผ่านไปทางนั้นจะเป็นผู้จะเป็นแชมป์ เฮ้ยแล้วบล็อกหนึ่ง สองบล็อก อุ้ยเกือบ สามบล็อกเอ๊ะมันไกลไหนเนี่ย สี่บล็อก
ไอ้เชี่ย
ห้าบล็อก
เฮ้ย รอดแล้ว
หกบล็อกอุ้ยเกือบตาย เจ็ดอ่ะ
หนึ่งบล็อก สองบล็อก
ไปแค่หกเอง
สามบล็อก
นั่นน่ะไม่หกมันได้เยอะว่ะ
แกนี่อ้าวแต่นี่เคยได้ถึงสิบเลยอะ ตอนนั้นเกือบถึงแล้วด้วย ไม่มั่นใจว่าสิบหรือเปล่าแต่ตอนนั้นเกือบถึงแล้วอะ เดี๋ยวดำไปตกก่อน
ไป
โอ้
นั่นน่ะ อ้า ตาย
เหมือนกันอีก
พี่ ไฟหายเลย
แต่ไฟตัวยังไม่หาย มันโกรธแค้น
เหนืองอะ มันไหน
โอ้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 
เดี๋ยววันนี้เราบอกก็ตาย
ไม่เอาดาบไม่เอาดาบ
เราตัวนำ เราคือตัวนำไม่ดี
เอาไปโอเค
โอเคอึ๊บ ฮึบ เงา เฮ้ยรอดรอดขอให้เราได้โชคดี
อ้าวโอ้ย
สนนะ อยากว่ามี หนึ่งบล็อก สองบล็อก
ยังยังไม่ได้ว่าอะไร
สามบล็อก สี่บล็อก ห้าบล็อกหกบล็อก เจ็ดบล็อกเฮ้ย แปดบล็อก เก้าอะตาย
เป็นตัวเก่าบอก
เก้าบล็อก
ไอ้พี่พี่ได้แปลดิเว้ย
เอ็ด
โอ้โอ้เออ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  อากอย
เออ ดับหายเลย
โอมีดาบไม่ใช่เหรอ
แล้วก็หายแล้วด้วย
ข้างหลังโอมข้างหลังโอม
เอาอะ
มันรู้สึกดีปะ โอ้
บ๊ายบายเรียกของชา
ไอโอม อย่าอยู่เลย
อุ้ยทำไม ลาตะเพนยาว หรือไต่ ไม่ยัง
โอ้ย
เดินหน้า
โอ้ยโดนอะไรอ่ะ
เดินเดิน เดินนั่นเดินไฟ
ไปกระเด็นใส่โอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่คงต้องรอพักอ่ะ
เฮ้ยไม่ไงอ่ะ
มันจะดับไปเอง
อึบอึบ อึบอึ
มันไม่เสียวเลยเหรอ
อึบอึ อึบอึบเฮ้ยกระตกกระตก
โอ้โหน้องเราเก่งมาก
อึบอึ เฮ้ย
<laughs> ได้แล้วตลอดใจ เฮ้ย ผมต้องแทนน้องอะเฮ้ย เอาไงดี
ไม่รู้
เฮ้ย
ได้ยัง
เฮ้ย
ได้ยัง
ยัง อีกสามบล็อก
ฮะ
อีกสามบล็อก
จริงเหรอ
จริง
ตายแล้วได้ ความฝันนี่คือจุดอ่อน ไม่เจอเลข
อืมยังจะลงอีกเหรอ
อย่าไม่อยาก ถึงไหน ถึงไหนอะพี่อ๋อง
ลงลาวาอยู่ ว้าวไอ้เวียวโยสุริกาซิบริบอสซิริบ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 ริ
อ้า
ไม่รอดแน่
แล้วก่อน
อ้าวไอโอม ลงไปทำไม
เริ่มเริ่มไปไหม ตรงไหน
ตายไป ตาย
เอา โอเค ก็เป็นไรนี่
นึกว่าจะรอด
ว่าไงแหละ
ก็เราต้องทำผ่านให้ชนะให้ได้เลย
เอ๊ะเอ้ย เอ้ย
ตัวนี้ขาดไม่มีอะไรเลย
ระเบิด เฮ้ยโอเคได้หนึ่งดาว
เฮ้ย ตรงไหนเนี่ยโอ้โอ้ยจะมาชิมาคิดดิคิดคิดดิ
ไม่อะไร เฮ้ย
ว้าว
อึ๊บเอ้ย
ไม่รอดแล้วอย่างงี้
อึ๊บ โอเค
ได้ยังไม่รอดอ่ะ
อึ๊บเอ้ย อึ๊บ
เฮ้ยเอ้ย
เย้
ไม่ตื่นเลย
ผ่านแล้วลาก่อยผ่านแล้วนะ
ผ่านอะไร
ผ่านแล้ว ง่ายๆอ้า
เฮ้ย พี่บอกมันมีร่องอมต้องอมต้องค่อยๆขย่งขย่ง
เดี๋ยวเอ้ย แล้วก็ไม่บอกกันแต่แรก
จะดูปะล่ะ พี่นึกว่ามันเป็นแบบบล็อกเลยอะ นึกว่ามันจะเป็น
เรียนที่ฉันผ่านเมื่อกี้ให้ได้ จุดออนเดียว เออเออ
ความหวังมีคือสิ่งเดียวที่มีแล้ว
เออ โอเค
พี่พี่ได้จะโหลดสูตรโกงมาใช้
เฮ้ยอะไร
โอลี ชาลีที่ผมด้วย
โอเคได้แล้วโอเคต้องไงเอาแบบขี้โกงหน่อย
อืมโอจะทำงานได้เหรอ โอมาโอมาเอาลงเส้นเนี้ยเราก็ขยโอก็ขยง งั้นแหละเออเราก็เดิน
อืมอืมเดี๋ยว เดี๋ยว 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 ผ่าน
พี่บอก
โอเคเอาไปดัดอะไร
ลาวายังมาถึงไหนเลย
เอานี่คือคืออะไรเด้อ
ลอยมืดลอยสู้ เดี๋ยวมั้ง
แมว เฮ้ยกลับได้ด้วย
อืม
มาเราก็อยากดูกลับดีกว่าไม่อยากเอาแล้ว อืม เฮ้ยกระตกกระตก
ตกอะไร ตกมาซะแล้ว
เออ บอกเมื่อไหร่จะผ่านได้
เอาวี
ผ่านยัง ดูคอยดูนะ ไม่จะผ่านเนี่ย
นาน
เดี๋ยวว่าตาย อย่านะเพนยาว แอะ
ไม่จะว่าอะไรอ่ะ
ไหนอะ
ยาวไกลกว่าจะถึง
อะไรโอ้โห เงินก็ตาย แอะเงินก็ตายทำ อีกอีกแค่บล็อกเดียว
ว้าว
มาได้ครั้งแรก
เล็งกันเล็งกัน ได้ง่าย
อึ๊บอืม ได้ใจ เฮ้ย
ๆแล้ว ไม่เป็นไรเลย
ฮะ นอนก่อนนะ
อืม
หนึ่งแล้วแหละ เอ้ย
ไปอีกอะ
รอดตรงนั้นแหละ อ่า
เฮ้ย
อะไร
อยู่เอาแนวฟรี
คืออะไร
เล่นใหม่อีกรอบหนึ่งได้
ไปเลย
ไม่มันจบแค่นี้โอ้มโดดใหม่แล้ว
ไม่ได้
กดเซิร์ฟใหม่กัน
โคตรจะมันอะ ไม่ได้เชื่อ
ก็เลยไหนก็พี่น้องก็ผ่านกันทั้งสองคนแล้วนะฮะ ไม่ไปเล่น
มันคนแรกต่อไปก็เจอพี่หง
พอแล้วโอมมาสองนาทีแล้วอะ
นะ
เรียกสองนาทีแล้วอะ
ฟังเพลงเหรอ
สามแล้ว
อ๋อ
โอเคครับแล้วก็แค่นี้ละสวัสดีครับบ๊ายบาย